แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหนุ่มเขม นราวิชญ์จากละครเรื่องคนละขอบฟ้าค่ะ ที่เข้ารับปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตในระยะเวลา 5 ปีครึ่งนะครับ เกรดเฉลี่ยเกือบ 3 ครับ มีครอบครัวคุณพ่อพิสิทธิ์ คุณแม่กรองแก้ว แล้วก็น้องสาวเกวลิน รวมถึงเพื่อนๆ มาร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ โดยหนุ่มเขมเล่าว่าต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลย เพราะต้องเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับพี่ฝนครับทำให้ดีใจที่สำเร็จการศึกษา ความฝันที่เรียนในคณะนี้ก็คือสักวันหนึ่งอยากทำบ้านด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้เรียนจบแล้วแล้วก็อยากจะลุยงานในวงการบันเทิงให้เต็มที่ ส่วนผลงานละครที่กำลังออกอากาศอยู่ก็คือเรื่องคนละขอบฟ้า แล้วก็ต้นปีหน้าจะเริ่มถ่ายทำละครเรื่องกุหลาบราคีครับ
ก็ถือว่าดีใจมากๆครับที่ ทำสำเร็จแล้ว 5 ปีครึ่ง พยายามเป็นอย่างหนักมากนะกว่าจะได้มันมา เพราะว่าเราทั้งทำงานด้วยทั้งเรียนด้วย คือ มันเหนื่อยมากอ่ะ คืองานก็เยอะโปรเจกต์ก็ใหญ่แล้ว ต้องแบ่งเวลาไปทำงานอีก นอนดึกแทบจะแบบทุกวันเลย ก็สิ่งแรกที่ผมฝันว่าอยากจะมาเรียนเนี่ยคืออยากทำบ้านให้ตัวเอง ณเวลานี้ดีกว่าครับ คือเราอยากทำงานในวงการบันเทิงให้ดีก่อน คือ เหมือนว่า เหมือนเราทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งเราอยากจะทุ่มเทเวลาให้ตรงนี้ก่อนนะตอนนี้นะครับมีเรื่องคนละขอบฟ้าครับกำลัง on air อยู่เลยนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วก็ห้ามพลาด 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง 3 แล้วก็ต้นปีนี้ก็จะมีเปิดเรื่องกุหลาบราคีครับ
ห้ามพลาดเลย